เชิญเชิญเชิญมามันเสียงดนตรีสั่นดังอึกระทึกทุกมุม สายสุดๆโจ๊ะจะจะนะสาวหนุ่ม มาตุ้มมารุมเขย่าสามช่ากันให้มัน เชิญเชิญมาบนฟลอร์ ไม่ต้องรีรอมาส่ายสะโพกร่ายรำ โจ๊ะสุดๆโจ๊ะจะจะเท้ากระหน่ำ ถ้าดิ้นเธอทำเอาใจดวงนี้สลาย สายตาจ้องเบิ่งแต่นวลน้องนางเดียว น้องดิ้นได้เปรียวถูกใจอ้ายหลาย เธอยักย้ายส่ายทั่วเรือนกาย ใจพี่เต้นไวมันรัวแข่งกับเสียงกลอง มองแล้วก็สบตา อยากจะบอกน้องว่า อยากดิ้นสามช่ากับน้องทุกคืน เชิญเชิญเชิญมามันเสียงดนตรีสั่นดังอึกระทึกทุก
เต๋าเต๋า เฮาอยากไปงานพาแลงแหม วันที่ 8 กุมภาแหม
ไปเฮ็ดหยัง งานเขามีหยังแหน่
โอ้ย ก็ไปกินข้าวนำหมู่นั่นเด้ ไปเบิ่งเขาประกวดก่อน มีเพลงนำแหน่ ม่วนๆ ไปเนาะ
ฟรีบ่นี่งานนี่ เฮาบ่มีตังค์
โอ้ย บัตร 50 บาทหนึ่ง เฮาสิออกให้ดอก
เอา ไปก็ไป
เฮ้ย
เอ้ย เดี๋ยว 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 มึงต้องหยุดก่อน งานพาแลงมาแล้วบ่นี่ เข้าไปชวนน้องเบลกันดีกว่า น้องโตหวัดดีบ่
ดีครับ ดีครับ
คุณป้า สวัสดีครับ
เอ้า ได้อ้าย มาหาน้องเบลบ่ลูกหล่า
ครับผม
โอ้ย มันไปเล่นอยู่สวนคุณไอ้เบลน่ะ
คุณพูดบ่ครับ
แม่น พูด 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 พูด
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ ครับ
น้องเบล น้องต้องไปงานพาแลงกับอ้าย บ่ได้ น้องต้องไปกับอ้าย อ้ายสิไปฟ้องพายุ
บักเต๋า มึงก็ฮู้ว่าพี่กูอยากไปเบิ่งพาแลงกับเบล มึงยังสะเออเสนอหน้าไปกับน้องเบล เดี๋ยวมึงก็เจอ
เจอหยัง
เจอดี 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 เจอดี
บักเต๋า เจ้า ลักทำไผกับแม่นบ่ ป้าใส่เบิ่งพาแลงกับชายอ้าย ไปกับป้านี่
บ่ไป บ่ไป ป้า บ่ไป
บ่ บ่แม่น
ไปนี่
ประเด็นคือใส่เสื้อ
ดีครับ อีหยัง
ดีครับ ดีครับ
โอ้ย
งามขนาด
ไปชวนน้องเบลไปงานดีกว่า
มันบ่เป็นธรรมชาติ
พี่โทษ ศรีสะเกษ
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 แม็กกี้
โอ้ย จริงเลยแบบ เฮ้ย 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 ย่างมาแบบ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หยุด หยุด ไปงานดีกว่า หยุด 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 งานพาแลงมาแล้วตัวนี้ ไปชวน
บอกบ่แม่น กูต้องเอาตามบทมากัน เอาเป็นธรรมชาติ
เอา
ไปนี่นะ
เฮ้ย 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 งานพาแลงมาแล้วตัวนี้
เฮ้ย งานพาแลงมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แบบย่างมา
งานพาแลงมาแล้วตัวนี้
คือคนสิตีกันเนาะ
เอ้ย เอ้ย งานพาแลงมาแล้วตัวนี้ ไปชวนน้องเบลมางานดีกว่า
ชีวิตเฮามันดี
ดีบ่คุณตัวว่า
ดีบ่ผมตัวว่า
ดีครับ
ดีครับ
ก็เอาดีครับดีกว่า ดี
ดีครับ
ดีครับ
อ๋อ ดีครับ
บอกสองรอบ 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 ดีครับ มันสิ
แอด